ลูฟี่กับผลปีศาจที่กำลังจะตื่นขึ้นในเร็วๆนี้จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปพูดคุยกันในคลิปเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการตื่นของผลปีศาจของลูฟี่ที่ณตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับผมร้อนแค่ไหนไม่รู้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอยากเปิดแอร์มากๆนะครับผมก็ร้อนประมาณนั้นเลยแต่จะเป็นไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยและถ้ามีรูปภาพประกอบหรือว่าคำพูดที่นำมาประกอบเนี่ยทำให้เข้าใจผิดต้องขออภัยไว้ด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันเลยดีกว่าซึ่งต้องบอกก่อนว่าในมังงะตอนล่าสุดหรือว่าในตอนที่ 1043 เนี่ยมันก็ได้มีเหตุการณ์มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไคโดนั้นเนี่ยลงมาประกาศเปล่าๆนะครับว่าชนะลูฟี่แล้วก็พยายามที่จะทำให้พวกเหล่าซามูไรเนี่ยยอมจำนนนะครับผมซึ่งก็เป็นอย่างที่เราเนี่ยเคยได้มีการทำช็อคที่2ไปเลยนะครับผมซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าณตอนสุดท้ายเลยเนี่ยลูฟี่เนี่ยได้มีการยิ้มนะครับผมแล้วก็มีเหมือนไอนะครับผมหรือว่าของเหลวเนี่ยออกมาจากตัวของลูฟี่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีระบุนะครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการตื่นของผลปีศาจของลูฟี่หรือเปล่าหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับผมแต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะตรงนี้เลยนะครับว่าเราจะแยกระหว่างเทพพระอาทิตย์ลิกะนะครับผมกับตัวของจอยบอยเอาไว้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยว่าลูฟี่เนี่ยเป็นจอยบอยเพราะว่าตัวของช้างสุนิชาเนี่ยเขาได้บอกว่าจอยบอยอยู่ที่นี่ใช่ไหมก็อาจจะเป็นลูฟี่นะครับผมในระดับที่เรียกได้ว่ามั่นใจได้นะครับแต่เทพอาทิตย์นิกาเนี่ยผมต้องขอแยกไปทำในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมมองในอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวกลับเข้ามาเรื่องของผลปีศาจลูฟี่กันต่อเลยซึ่งการที่ผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมีเขาการตื่นขึ้นมานะครับผมหรือว่ามีความสำคัญหรืออาจจะไม่ได้เป็นผลปีศาจยางยืดหรือว่าผลกูมุกูมุเนี่ยมันก็มีเขามาตั้งแต่ในช่วงของฮูฮูแล้วนะครับที่ตัวของฮูฮูเนี่ยเป็นคนที่ดูแลการขนย้ายผลปีศาจนี้แล้วก็โดนแช้งชิงไปใช่ไหมก็โดนจับตามระเบียบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นโทษที่ร้ายแรงมากๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับผมที่น่าสงสัยมากว่าไอ้ผลโกมุโกมุนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงต่อรัฐบาลโลกหรือเปล่าหรือว่ามันมีความลึกลับอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้มีระบุอย่างชัดเจนซึ่งมันได้มีการระบุอย่างชัดเจนที่เรียกได้ว่าอาจจะมีแนวโน้มสูงเลยนะครับผมก็คือตอนที่ 1037 นะครับที่ตัวของ5ผู้เฒ่านั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับผลปีศาจในตำนานที่แม้แต่ตัวพวกเขาเองเนี่ยก็แทบที่จะเกิดไม่ทันนะครับแล้วก็มันเนี่ยไม่ได้ตื่นมาหลายศตวรรษแล้วนะครับและพวกรัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อพิเศษให้กับผลปีศาจนั้นและก็ซ่อนชื่อที่แท้จริงของผลปีศาจนั้นไว้ในประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งแน่นอนว่านะตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีระบุออกมานะครับว่าผลนั้นเนี่ยเป็นผลโกมุกุมุของลูฟี่หรือเปล่านะครับผมแต่เนื่องด้วยจากข้อความที่ตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยได้มีการสั่งตัวของ CP0 นะครับผมให้กำจัดลูฟี่ในทันทีนี่คือศึกรบที่สำคัญนะครับผมเพราะมันเนี่ยจะชี้ชะตาโลกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของ CP0 เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้รายละเอียดของงานนี้มากนักนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเขาว่าเฮ้ยตัวของลูฟี่เนี่ยอาจจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าหรือว่าผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันพิเศษเพื่อที่ไม่อยากจะให้มันตื่นขึ้นเนี่ยก็เลยต้องรีบจัดการมันซะอะไรทำนองนี้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาในตอนที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือตอนที่ 1042 นะครับผมที่ตัวของไคโดนั้นเนี่ยได้มีการสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไอการโจมตีของยางเนี่ยมันช่างผิดปกติแล้วก็ผิดธรรมชาติมากเพราะว่ามันสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดงอได้นะครับผมซึ่งมันผิดมากๆเลยซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็เป็นปริศนาแล้วก็เป็นเขาว่าเฮ้ยผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยจริงๆแล้วมันใช่ผลยางหรือเปล่านะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นเขานะครับผมของปริศนาของผลปีศาจของลูฟี่ที่ได้มีการปล่อยออกมาแบบต่อเนื่องนะครับผมที่เหล่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเจาะจงไปทางลูฟี่หรือเปล่าซึ่งณตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าสรุปแล้วผลของลูฟี่เนี่ยเป็นผลยางธรรมดาหรือมันเป็นผลอะไรกันแน่แต่เรามาพูดถึงในการตื่นของผลยางนะครับผมของลูฟี่เนี่ยที่มันควรจะตื่นได้แล้วหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะคงตื่นได้แล้วแหละเพราะว่า2คนที่ร่วมสู้กันมานะครับผมตั้งแต่หมู่เกาะชาบอนดี้นะครับผมอย่างเช่นรอแล้วก็คิดเนี่ยเขาตื่นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้ผลปีศาจที่ตื่นแล้วหรือว่าพลังของผลปีศาจที่ตื่นแล้วเนี่ยจัดการจักรพรรดิไปได้แล้ว1คนนะครับผมนั่นคือบิ๊กมัมนั่นเองถึงแม้ว่าการจัดการของรอแล้วก็คิดเนี่ยจะมาด้วยความยากลำบากก็ตามนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นผลที่เด็ดขาดที่อาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยสามารถฆ่าบิ๊กมัมได้เลยหรือเปล่าหรือว่าสามารถเด็ดหัวบิ๊กมัมได้เลยหรือเปล่าแบบนั้นนะครับผมแต่มันก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่ารอและคิดเนี่ยเอาชนะ4จักรพรรดิบิ๊กมัมได้นะครับผมโดยพลังของผลปีศาจที่ตื่นแล้วของพวกเขาทั้งสองคนรวมกันนะครับผมในการต่อสู้นี้ซึ่งผมเลยมองว่าตัวของลูฟี่เองเนี่ยก็ควรที่จะตื่นแล้วก็ใช้พลังของผลปีศาจนี้เนี่ยต่อสู้กับไคโดได้แล้วนะครับผมและในช่วงที่ไคโดกำลังลงไป ล่าพวกเหล่าซามูไรเนี่ยก็ทำให้ตัวของลูฟี่เนี่ยได้มีโอกาสฟื้นตัวนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้กับพลังที่ตื่นขึ้นหรือว่ากำลังจะตื่นขึ้นได้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ไคโดมันยังไม่ได้สนใจลูฟี่แน่นอนนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คืออยากให้ออกมาในรูปแบบนี้นะครับและก็ถามว่าในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าพลังที่ตื่นขึ้นของลูฟี่เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะใช้ได้แบบ 100% เหมือนพวกคาตาคุริหรือว่าพวกโดฟามิงโกนะครับผมที่อาจจะสัมผัสอะไรแล้วนะครับผมและสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นพลังของตัวเองนะครับผมอย่างโดฟามิงโกก็เป็นเส้นด้ายใช่ไหมจับตึกก็เป็นเส้นด้ายนะครับสามารถทำให้บริเวณรอบๆเนี่ยเป็นพลังของตัวเองได้ซึ่งผมมองว่าลูฟี่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับผมอาจจะเหมือนกับรอแล้วก็คิดก็ได้ที่มันเปลืองพลังงานมากนะครับผมใช้ทีนึงเนี่ยอาจจะต้องใช้ในยามคับขันนะครับผมหรือว่าใช้ให้มันเป็นเวลาไม่ได้ใช้เหมือนพวกโดฟามิงโกหรือว่าคาตาคุริที่แบบอยากจะใช้ก็ใช้อะไรทำนองนี้นะครับผมอยากจะให้เป็นแบบขั้นๆไปนะครับเหมือนกับค่อยๆฝึกฝนไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมก็ค่อยๆแบบว่าไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพูดในส่วนของกรณีที่มันยังคงเป็นผลกุมุกุมุอยู่นะครับผมหรือว่าเป็นผลยางอยู่นั่นเองนะครับผมก็อยากจะให้มันออกมาในรูปแบบนี้นะครับไม่ต้องแบบว่าเก่งจนโอเวอร์อะไรมากนะครับเพราะว่าในส่วนของลูฟี่เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยก็จะค่อยๆฝึกฝนตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมไม่ได้แบบว่า OP อะไรขนาดนั้นนะครับก็อยากจะให้คงภาพตรงนี้เอาไว้นะครับผมแต่อย่างที่เรารู้นะครับว่าผลปีศาจของลูฟี่หรือว่าเขาในการตื่นของผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชี้นำไปถึงผลปีศาจที่มีมูลค่าหรือว่าที่มีความลึกลับหรือว่ามีความล้ำค่าของรัฐบาลโลกนะครับผมซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าผลปีศาจของลูฟี่ที่กำลังจะตื่นขึ้นนั้นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมอาจจะไม่ใช่ยางเหมือนที่เราเนี่ยเคยได้ดูผ่านๆมานะครับผมอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์โอดะนะครับว่าเขาเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนหรือว่าจะทำให้มันออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆวันพีซหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะให้ลูฟี่เนี่ยยังคงสภาพเป็นมนุษย์ยางเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะตื่นขึ้นก็ตื่นไปอะไรทำนองนี้แต่ไม่อยากให้เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะคิดในมุมมองเดียวผมนะครับว่าให้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันคงน่าจะต้องดีกว่าแน่นอนเลยซึ่งเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนกันแน่นะครับผมสำหรับผลปีศาจที่กำลังจะตื่นขึ้นของลูฟี่นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นที่ผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยกำลังจะตื่นขึ้นซึ่งมันเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆช่องเนี่ยเขาก็คุยกันนะครับผมพูดคุยกันไปแล้วเราก็ลองมาพูดคุยในมุมมองของเราหรือว่า ในความรู้สึกของเราบ้างนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่ของเรื่องวันพีซนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะตามอ่านอยู่เรื่อยๆก็ตามนะครับผมจะมีมุมมองที่ต่างจากแฟนคลับวันพีซตัวยงอย่างเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยติเตือนแนะนำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ